ดิว วันนี้เราต้องคุยกันให้รู้เรื่องนะ เราฝืนกันไปอย่างเงี้ยก็ไม่มีประโยชน์อะไรเลยอะ
ก็ดีเหมือนกัน ดิวว่ามันเวลาที่ผ่านมา มันไม่ช่วยอะไรให้มันดีขึ้นเลย เราได้คุยกันก็ดีแล้ว
ดิวคิดว่าปิ่นไม่เสียใจหรอ ดิวรู้ป่าวว่าปิ่นรักดิวมากอะ ปิ่นคิดว่าความรักของเราอะมันจะลงตัว คิดว่าเราจะมีความสุขและอยู่ด้วยกันตลอดไปอะ แต่มันไม่ใช่อะดิว
มันเป็นที่คุณไม่ใช่เหรอ คุณนั่นแหละที่เปลี่ยนไปอ่ะ
ปิ่นเป็นไปยังไงอะดิว ดิวลองบอกปิ่นมาสิ
ก็นี่ไง คุณเป็นแบบเนี้ย คุณเป็นแบบนี้ไม่ใช่เหรอ เวลาพูดอะไรคุณก็โมโห คุณก็อารมณ์เสีย คุณก็หงุดหงิดอ่ะ
ปิ่นผิดใช่ไหมดิว ปิ่นผิดตลอดเลยใช่ปะ
รู้แล้ว เป็นที่พ่อแม่คุณนั่นแหละ เป็นว่าพ่อแม่คุณเลย ที่ทำให้คุณเป็นแบบเนี้ย
ทำไมดิวต้องว่าพ่อแม่ปิ่นด้วยอะดิวลองคิดถึงอนาคตสิทุกวันเนี้ยเราคบกันอะมีวันไหนบ้างวะที่เราไม่ทะเลาะกันอะ แล้วเราจะฝืนกันไปต่อไปทำไมอะดิว
ดิวก็เสียใจนะปิ่น แต่ความรักของเราอ่ะ มันก็ต้องจบอ่ะ ดิวเข้าใจปิ่นเข้าใจดิวนะ แต่สิ่งความรู้สึกดีๆที่เรามีให้กันน่ะ ดิวก็จะเก็บไว้นะปิ่น